ฝนตกครับพี่น้อง พาลูกสาวไปเที่ยววันนี้ ฝนตก เอาฝนมานำเด้อจ้า
ใกล้แล้วแม่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว อารมณ์พ่อพาแม่เป็นไบโพล่าละ
ตรงแท็กซี่ แท็กซี่แท็กซี่ตรงนี้แหละ
พ่อก็จะไปไว้เลยแม่ฝนอีกตก
ยังไง มอเตอร์ไซค์ยิงโดนด่าเลย
ถ้าหนูเป็นคนขับมันหนูจะตะโกนด่าข้างหลังเขาเป็นภาษาอะไรวะเลย
อ๋อมาแล้วแม่สองข้าง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วสองข้างเลย อู้
น้ำท่วมเหรอ
น้ำท่วมทางนี้นะ
น้ำท่วมเหรอ ตัดไปวิว
ปลาขึ้นเต็มเลยว่ะ
ปลาด้วยเหรอ
ปลาหมอ
ปลาหมอนี่มันกินแล้วทำลายสปีชีส์นะ
จะพาน้องขิบไปเที่ยวทุกคน ฝนตกลัดทาง
วันนี้วันอะไรจิ
วันนี้วันจันทร์
จัน
ไม่ใช่วันสำคัญอะไร
วันชดเชย
วันอะไรอ่ะ
11 ค่ำเดือน 11เหรอ
วันชดเชยวันของ
อ๋อ มันตาย
เอา <laughs> คลิป ถ่ายคลิปอยู่
โอ้วันครอบครัวกันพรรษา
วันนี้เราไปเที่ยวกันค่ะ พาลูกสาวไปเที่ยว
ไปเที่ยวแล้วติดไม่ติดนะ แต่หนูไม่เอาอะไรกลับไปนะ
เสื้อผ้ามีอยู่หนู
พรุ่งนี้เรียนอีกทีก็5 โมงเย็นอะ
อยู่ที่พ่อหนูจะมาส่งไหมล่ะ
เกียดไปเรียนบ้าแล้วไป ไม่เข้าแลบหนึ่งคาบไม่ได้ด้วยอาจารย์เช็คชื่อ ว้าวถูกใจจัง
พันนะ
เร่งมาก
2,000นะอุ้ย
โอ้ยพ่อค่อยๆไปพ่อ
มาผิดเลนนี่
คิดเล่นอีก
มาเจอสนามบินนี่อยู่เนี่ย
เฮ้ยดูดิเรื่องขนาด ไว้สำหรับไอ้นี่ เครื่องบินจอด
มันไปทางนี้ไม่ได้
โอ้ยขับรถหลงทางเลยพี่น้องเอ้ย
พ่อหลงทางเลยนะ
ลงเข้ามาสนามบินเลยนะ
ตาผู้เฒ่าขับรถกระจังสิแหละพี่น้องเอ้ยดู ผู้เฒ่าขับรถนี่
เพื่อนหนูมันก็หลงทางตรงสนามบินอ่ะ
ดูไซเรนตอนที่มันลงเนี่ยมันจะเป็นช่อง
หลงเข้ามาสนามบินนะทุกคน
ขนาดแค่ทาง เครื่องบินลงเห็นปะ เลนที่บอกแค่อุด
ฝนตกเราเลยไม่เปิดกระจกให้ดูนะทุกคน ขับรถหลงเข้ามาสนามบิน
ทำไมตกหนักขนาดนี้ พายุเข้าแน่เลย
พายุแหละลูก
ส่วนใหญ่หนูก็อยู่แต่หอไม่รู้ว่ามันตกหนักขนาดไหน แต่เมื่อวานน่ะหนักขนาดสาดเข้าทุกผ่านเลยอะ
เอาเหรอ
เออปกติมันไม่เคยสาดผ้าเลยฝนตกอ่ะ เออแต่ปกติฝนมันไม่ตก แสดงว่าฟ้าฝนมันรู้ว่าพ่อแม่จะมาดิมันเลยตก โอ้ยตายแล้ว นำฝนจากกรุงเทพเข้าชานเมืองได้ไงอ่ะ
นานพ่อเขามาสนามบินจริงๆไหนคิม น้องคิมดูดิดูดิเนี่ยขึ้นมานี่ก็สนามบินแล้วเนี่ย
ไปบินไปเชียงใหม่กัน
นี่ พ่อไม่ได้หลงทางหรอกพ่อแกล้งเข้ามาหรือเปล่า
เขตสนามบินเหรอ
เออเจตนาตั้งใจมาสนามบินหรือเปล่า
ก็คือวัดเหรอ
จะพาลูกไปกินข้าวทุกคน พาน้องขิมไปกินข้าว วันนี้มีได้กิจกรรมหลายอย่างเลย วันหยุดพาน้องขิมมาเที่ยว เริ่มหยุดละฝนเริ่มหยุด ขิมอยากกินอะไร
กินข้าว
กินข้าวอะไรหนู
อยากกินอะไรก็ได้ที่มันร้อนๆอ่ะ
ตอนนี้เริ่มนั้นแล้วทุกคน เริ่มออกอาการหิวข้าวแล้ว
อู้น้ำท่วมด้านนี้ด้วย
นี่จะให้ ท่วม ตกหนักที่ลูกน้ำท่วมหมดเลยนะ
หนูต้องเอารองเท้าไว้ฝึกแดดแล้ว อับชัวร์
หนูต้องเช็ดก่อนนะ
ตีนหนูจะเหม็น
วันนี้มืดฟ้ามัวดินเลยพี่น้อง
ตอนเรามายังสดใสอยู่เลย
<laughs>
กินอะไรลองท้องเซเว่นไหมล่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวมันจะอิ่มก่อน ถ้าอิ่มแล้วมันจะไม่อยากกิน
ก็หนูกินครัวซองไปแล้วไง โคล่า